กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงกันนะคะว่าในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านใดบ้าง การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ การอ่านดวงนะคะเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเฉพาะเจาะจงเป็นดวงคุณเองนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะสำหรับบริษัทห้างร้านใด ที่ต้องการจัดงานสังสรรค์นะคะ เอ่อ เลี้ยงพนักงานนะคะ หรือว่า ส่งเสริมการขายใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกๆท่านด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดองค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวกรกฎในช่วงปักหลังพฤศจิกายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวกรกฎด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ ขลังออราเคิลนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะ การงานการเงินความรักเป็นอย่างไรนะคะ จะวางในรูปแบบทักษะ นะคะ ชาวกรกฎ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎขอพลังงานไพ่ค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ชาวกรกฎไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่อะไร ปิดทองหลังพระ ชาวกรกฎหลายๆท่านหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่สะสมคุณงามความดีนะคะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้คนสนับสนุนส่งเสริมนะคะ บุคคลที่รายล้อมรอบตัวคุณมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าเครือญาตินะคะ เป็นผู้ปิดทองหลังพระโดยแท้ เป็นคนที่ทำงานทำคุณงามความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ หรือตัวตนของคุณก็จะเป็นลักษณะเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ คนที่คุณเคยช่วยเหลือคอยสนับสนุนส่งเสริมเขาก็บางครั้งเขาก็หลงลืมคุณไปนะคะ หรือว่าห่างหายกันไปนะ หรือว่าบางคนนี่ก็กลายเป็นคนไม่รู้จักกันไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีนะคะ ชาวกรกฎไม่เป็นไรนะคะ เขาลืมคุณไปแล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาไม่เคยคิดถึงคุณเลยนะ หรือว่าเขาไม่เห็นหัวคุณเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จต่อคุณได้ในอนาคตนะคะ ใครไม่รู้ตัวตนของคุณรู้นะ ชาวกรกฎเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีมาโดยตลอดนะคะ อ่า ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวกรกฎในตำแหน่งบริวาร ลูกน้องลูกจ้าง วงศาคณาญาติ พ่อแม่ สามี นะคะ ภรรยา ลูกเต้า คนที่อยู่ในปกครองของคุณนะคะ ลูกน้องลูกจ้าง คุณได้ไพ่อะไร อสรพิษ อืม เห็นไหม <laughs> เออ นะคะ เป็นคนที่ปิดทองหลังพระยังไม่พอนะ บางครั้งนะคะ พวกที่เราเคยช่วยเหลือไป ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ บางทีลูกน้อง คนรายล้อมรอบตัวเรานะคะ ก็กลับกลายมาเป็นอสรพิษมาแว้งกัดเราในภายหลังได้ด้วยนะคะ นอกจากไม่รู้บุญคุณแล้วยังมาแว้งกัดเราอีกนะ กรกฎนะคะ ก็อาจจะต้องระวังนะในช่วงนี้นะ อาจจะต้องระวัง อาจจะต้อง เอ่อ ต้องห่างๆไว้นะ แต่บางครั้งบางทีมันก็หนีไม่ได้ หนีไม่พ้นนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องเจอมันก็ต้องเจอนะคะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือและยังโดนแบบแว้งกัดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับทางด้านบริวารได้นะคะ บริวารทำให้คุณเสียหายได้ หรือทำให้คุณเสียใจ เออ นะ อาจจะไม่ได้เสียหายเรื่องอื่น อาจจะเป็นการเสียหายทางด้านจิตใจนั่นเองนะคะ โดนทำให้เสียใจ เออ นะ อาจจะโดนพูดจาว่าร้าย อืม นะคะ อิจฉาริษยา นะคะ ชาวกรกฎ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเจอนะคะ หรือว่าสุขภาพร่างกายของคุณ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ The Tower ชาวกรกฎอาจจะต้องระวังในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทอง เสียหายนะคะ เสียเงินเสียทองเสียหาย หรืออะไรบางอย่างที่เกิดแบบปุบปับฉับพลัน ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังซ่อมบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เสียเงินซ่อมบ้าน เสียเงินซ่อมรถ หรือว่าอยู่ดีๆรถสตาร์ทไม่ติด อืม บ้านรั่ว อะไรอย่างนี้นะคะ กระเบื้องแตก นู่นนี่นั่น ได้หมดนะคะ นอกชานมีรอยร้าว อะไรอย่างนี้นะคะ ได้หมดเลย สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวราศีกรกฎระวังในเรื่องของการเสียเงินเสียทองนะคะ หรือว่าตัวของคุณเองอาจจะคิดกำลังจะซ่อมบ้านซ่อมอะไรก็ได้นะคะ คิดจะขยับขยายซ่อมบ้านนะ ทำออฟฟิศใหม่นู่นนี่นั่น หรือว่าหาเรื่องเสียเงินก็ได้เช่นกันนะคะ ขับรถขับราระวังในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของโรคที่มันมาแบบว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว เออ นะคะ โรคเวรโรคกรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวกรกฎช่วงนี้อาจจะต้องไปทำบุญเนาะ ทำบุญสุนทานนะคะ บริจาคทรัพย์ บริจาคโลงศพนะคะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวกรกฎ ในตำแหน่งเดช ความเจริญก้าวหน้า ชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ความเจริญก้าวหน้าความรุ่งโรจน์ ว้าว ชาวกรกฎรุ่งโรจน์สุดขีดนะคะ ประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะคะ องค์พระพิฆเนศมาเนี่ยนะคะ อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ ยอดขายดี ยอดขายเฮงปัง เป็นที่หนึ่งนะ ในสายงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จแบบไม่คาดฝันก็ได้นะคะ ใครหลายๆคนอาจจะเอ่อนับถือนะคะ องค์ท่านอยู่แล้วนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ไปขอพรองค์ท่านนะคะ ชาวกรกฎนะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการดีลงานได้ ดีลงาน เอ่อ จบ ดีลงานใหญ่ได้ เออ นะคะ โปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะ คุณคาดหวังคุณจะสำเร็จนะคะ องค์พระพิฆเนศมา ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องของการงานจะมีมาหาคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะแบบถูกคนอิจฉาอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ แต่คนเราอะนะคะ มันจะสำเร็จอะไรมันก็ยังไม่อยู่ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสีความมีชื่อเสียง มีเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภเงินทอง นะคะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ อ่ะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ รวมถึงตัวตนของคุณเองผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ นะคะ มีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาเอ็นดูรักใคร่สนับสนุน support ส่งเสริม นะคะ มีโชคลาภจากตัวเลขของคุณพ่อคุณแม่ให้โชคได้ ปู่ย่าตายายนะคะ ช่วงนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงกับผู้สูงอายุผู้สูงวัย นะคะ เลขอายุพ่อเออเลขอายุพ่อเลขอายุแม่ให้โชค นะคะ ชาว กรกฎนี้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่รักครอบครัว รักคุณพ่อคุณแม่นะ จะทำให้คุณมีบุญหนุนนำนะคะ มีโชคมีลาภนะ นะคะ จากผู้ใหญ่นำโชคมาให้ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวกรกฎ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมา หรือว่าสิ่งที่คุณสะสมมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เชื่องช้า ชาวกรกฎนะ ไพ่เชื่องช้าเนี่ย คือบางครั้งเราอาจจะ เอ่อ ค่อยๆสะสมความรู้ ค่อยๆสะสมเงินทอง นะคะ อะไรเนี่ยที่คุณสะสมมาเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นปึกแผ่นนะคะ ช้าแต่ชัวร์ไง ชาวกรกฎนะคะ อันนี้เป็นความมั่งคั่ง เป็นความสมบูรณ์แบบ นะคะ ถึงเราจะช้ากว่าคนอื่น แต่เราก็มีความเป็นปึกแผ่นมากกว่าใครหลายๆคนนะ ชาวกรกฎไพ่นี้บ่งบอกถึงความมีอายุยืนยาวด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎมั่นคงและยั่งยืนต่อไปนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ความคิดสร้างสรรค์ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ separate นะคะ ทางแยก ชาวกรกฎอาจจะ กำลังตัดสินใจ อะไรก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณตัดสินใจยากลำบากนั่นเอง นะ ก็ขอให้ใคร่ครวญนะคะ คิดดีๆในสิ่งที่กำลังตัดสินใจนะคะ มันอาจจะยากนิดหนึ่ง ไพ่ขึ้นในตำแหน่งอุตสาหะอะ คือคุณจะต้องคิดดีๆให้รอบคอบ มองให้หลายๆมุม มองให้หลายๆมิตินะคะ แล้วคุณจะเลือกสิ่งเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ อยู่ในตำแหน่งอุตสาหะนะ ต้องคิดดีๆนะคะ อย่ารีบนะ สิ่งที่เข้ามา อย่ารีบร้อนเกินไป ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่ง มนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ คนแวดล้อมตัวคุณ support คุณไหม อิสรภาพ อืม นะคะ ชาวกรกฎนะคะ ในช่วงนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะปล่อยคุณนะคะ ปล่อยให้คุณทำตามอะไรที่คุณมีความสามารถ ปล่อยให้คุณแสดงฝีมือโดยเต็มที่ ให้คุณคิดนอกกรอบอะไรก็ได้อย่างเต็มที่ ไพ่อิสระนี่คือเขาปล่อยนะคะ ปล่อยให้คุณแบบดำเนินในสิ่งที่คุณ คิดว่ามันดีแล้ว ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ ให้ความเป็นอิสระกับตัวตนของคุณนะคะ แต่ก็ยังมีความ support อยู่นะคะ ในช่วงนี้ไปปล่อย ไปปล่อยนกด้วยนะ ชาวกรกฎนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะ เป็นการทำบุญนะคะ เป็นการให้ชีวิตนะคะ เป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ ตัวเราเองก็เช่นกัน เราจะมีอิสรภาพจากในสิ่งที่เราเคยถูก เอ่อ ครอบงำไว้นะคะ บางคนเนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะ เอ่อ กดดันคุณอะไรคุณ แต่ตอนนี้เขาให้อิสรภาพทางด้านความคิดคุณแล้วนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ชาวกรกฎ ตำแหน่งกาลกินีนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน เอ่อ เป็นอุปสรรค เออ นะ คนคอยขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยา อืม นะคะ อุปสรรคต่างๆ ศัตรูคู่อาฆาต กลายเป็นว่ามา support คุณนะ ชาวกรกฎ นะคะ สุดท้ายท้ายสุด อิจฉาริษยากันอะไรกันก็มาสนับสนุนส่งเสริมกันนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาอิจฉาไปเถอะ แต่มันกลายเป็นผลดีกับคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าเขากลั่นแกล้งคุณไป เออ กลั่นแกล้งคุณไปได้ กลั่นแกล้งคุณไปได้ไม่ถึงไหน มันก็กลายเป็นว่าไอ้การที่เขาทำทุกวิถีทางมันกลายเป็นด้านกลับกัน มันกลายเป็นสิ่งที่เป็น support คุณไปซะงั้น นะคะ ชาวกรกฎนะ หรือไม่ก็ศัตรูมากลายเป็นมิตร อืม ในช่วงหลัง ในช่วงท้าย นะคะ ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎโดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆ คุณจะมีโชคลาภทางด้านการงาน นะคะ อ่า เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างค่ะ มีโชคลาภทางด้านการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับคนสูงอายุสูงวัย อ่ะ มาดูซิ ชาวกรกฎ Knight of Swords เด็กถือเหรียญ นี่ มีการกำเนิดเกิดใหม่ นะคะ Magician สิบถ้วย ความสมหวังความสมปรารถนาทุกอย่าง ราชินีดาบ หนึ่งไม้เท้า อืม โอกาสทางด้านการงานคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะ ชาว ราศีกรกฎ งานโดดเด่นมาก มีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าได้โอกาสอะไรใหม่ๆ หรือว่าการงานที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะต้องได้งานนั้น นะคะ ว่าจะต้องสำเร็จในงานนั้น งานนั้นคุณจะสำเร็จนะคะ ชาวราศีกรกฎ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังนะ ชาวกรกฎคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน เอ่อ งานออนไลน์นะคะ ค้าขายออนไลน์ โซเชียลมีเดียต่างๆนะ นะคะ หรืองานของกินของใช้ของสวยงามร้านอาหาร คนที่เป็น เอ่อ ใช้ทางด้านคำพูดคำเจรจานะคะ งานสื่อสารต่างประเทศ นะ เกี่ยวกับองค์กรข้ามชาติ นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะ หรือชาวกรกฎหลายๆคนที่เป็นที่ปรึกษานะคะ อยู่ในแวดวงของสายงานทหารตำรวจนะ มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าดีนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ หรือชาวกรกฎหลายๆคนอยากจะเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจที่เป็นของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้คุณสามารถทำได้นะ นะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวกรกฎที่รอเนี่ยไพ่ใบนี้เขาอยากออกมา ชาวกรกฎที่รอในเรื่องของข่าวดีจากทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้รับการตอบรับ การเดินทางต่างประเทศนะคะ วีซ่าผ่านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณจะสมหวังในเดือนนี้นะคะ ชาวกรกฎค่อนข้างที่จะสมหวังทุกประการนะคะ แม้ว่าจะมี อะไรแบบว่าเข้ามาทำให้คุณหนักใจ ทำให้คุณอึดอัดใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าความอิจฉาริษยานะ หรือว่าการถูกนินทาว่าร้ายยังไงก็ไม่สามารถเอาคุณลงนะ ชาวกรกฎนะคะ คนที่คิดร้ายคุณก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะคะ ในเรื่องของการงานดีโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค เลขบ้านให้โชคนะคะ รวมถึงเลขแห่งความฝัน ให้โชคให้ลาภคุณ นะคะ ชาวราศีกรกฎ ความรักมั่ง ความรักคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ มีโอกาสเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ เป็นคนใหม่ๆเข้ามาได้เลยนะ พบเจอจากทางโลกออนไลน์ เป็นรักทางไกล เป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้ นะคะ เป็นลักษณะแบบมามาหายหายนะ กรกฎมามาหายหาย แต่เป็นแบบว่ามามาหายหายอย่างสม่ำเสมอ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะ มามาหายหายอย่างสม่ำเสมอ <laughs> คือมันไม่หายไปจากคุณไง นะมันก็จะอย่างเงี้ยมามาหายหายอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ดูเหมือนจะไม่มาแล้วแต่ก็ยังกลับมาอีกนะคะเป็นคนสูงวัยกว่าได้ นะเป็นคนมีเสน่ห์มากนะหน้าตาดีบุคลิกดีหน้าที่การงานดีนะคะหรืออาจจะผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้วได้เช่นกันนะคะชาวราศีกรกฎคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว นะคุณอาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางนะคะแต่ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้แบบเดินทาง ไปเยี่ยมครอบครัวไปพบปะสังสรรค์ครอบครัวไปรวมตัวกัน ครอบครัวใหญ่นะคะมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนมีโอกาสได้ไปรำลึกความหลังมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะชาวกรกฎ ชาวกรกฎระวังในเรื่องของอะไรการมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆเรื่องแบบ ขี้ประติ๋ว นะคะเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆไม่สมควรที่จะเก็บมาแบบน้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจนะคะระวังในเรื่องของอารมณ์ฮอร์โมน สวิงขึ้นลงนะคะหรือว่าโรคที่มาจากทาง น้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะฮอร์โมนของคุณแบบว่า ค่อนข้างที่จะแปรเปลี่ยนสวิงขึ้นลงได้นะคะหรือว่าโรคคิดมากโรคเครียดได้ด้วยเช่นกันนะคะระวังในเรื่องของข้อเข่าข้อขา นะคะโรคเกี่ยวกับกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะชาวกรกฎนอกนั้นดีหมดนะคะชาวกรกฎนะคะสมหวังทุกประการนะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ